รัฐมนตรีสหรัฐเผย ข้อตกลงกาซาลุล่วงแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือแก้ไขเพียงบางประเด็นเท่านั้น ด้านนายกอิสราเอลสวนกลับ ข้อตกลงยังไม่ก้าวหน้าไปไหน ห่างไกลจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อีกมาก แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ กล่าวในการแถลงข่าวระหว่างการเยือนเฮติว่า ทั้งอิสราเอลและฮามาสจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาที่เหลืออยู่ และสรุปข้อตกลงสงบศึกฉนวนกาซาโดยด่วน เนื่องจากข้อตกลงส่วนใหญ่ได้รับการตกลงกันไปแล้ว ทั้งนี้จากสิ่งที่ตนเห็นมา มีการบรรลุไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีประเด็นสำคัญบางประเด็นที่ยังคงค้างอยู่ ซึ่งเราจำเป็นต้องบรรลุข้อตกลงให้ได้ และก็เป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายที่จะต้องตกลงกันในประเด็นที่เหลืออยู่เหล่านี้ บลิงเคนกล่าวต่อไปว่า ตนคาดหวังว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราคือสหรัฐกาตาร์และอียิปต์จะมีการแชร์ความคิดเห็นของเรากับอิสราเอล และเราทั้งสามประเทศจะแบ่งปันกับฮามาสว่าจะแก้ไขข้อสงสัยที่ยังคงค้างอยู่ได้อย่างไร ทุกวันที่ข้อตกลงยังไม่สามารถสรุปได้ และทั้งสองฝ่ายไม่พูดว่าตกลง ก็เหมือนเป็นวันที่ต้องเกิดบางอย่างขึ้น และมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกแซง เพียงเพื่อแค่ผลักสิ่งต่างๆออกไป จนเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเรื่องต่างๆที่ค่อนข้างเปราะบางต้องพังทลายลง อย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลก็ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ทันที โดยให้สัมภาษณ์กับทาง Fox News ของสหรัฐว่า มีเรื่องที่กล่าวถึงกันว่าข้อตกลงได้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เล่าลือกันไปเท่านั้น ยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้น และน่าเสียดายที่มันยังไม่ได้เข้าใกล้กับคำว่าจะสำเร็จเลย ทั้งนี้เนทันยาฮูยืนยันว่าจะไม่ถอนทหารอิสราเอลออกจากพื้นที่ฉนวนฟิลาเดลฟีหรือตามแนวชายแดนกาซาอียิปต์ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ยาว สิบสี่ กิโลเมตร ด้วยเหตุผลว่าการมีกองทหารอิสราเอลประจำพื้นที่นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้แน่ใจถึงชัยชนะเหนือกลุ่มฮามาส ซึ่งกลุ่มฮามาสปฏิเสธอย่างหนักแน่น ไม่ให้อิสราเอลประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้ และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งต่อการสรุปการหยุดยิงในฉนวนกาซา โดยทางกลุ่มฮามาสได้ออกมายืนยันอย่างแข็งขันว่าไม่ต้องการข้อเสนอใหม่ ข้อเสนอใดๆที่จะเกิดขึ้นต้องเน้นไปที่การให้อิสราเอลปฏิบัติตามข้อตกลงแทนที่จะกลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วดำเนินการต่อเป็นวงจรแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นคือการยุติการรุกรานต่อชาวปาเลสไตน์อย่างสมบูรณ์ การถอนทหารออกจากฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์ที่รวมถึงฉนวนฟิลาเดลฟีและด่านตรวจราฟา การส่งตัวผู้พลัดถิ่นกลับบ้านอย่างเสรี และไม่มีการขัดขวางหรือตรวจสอบใดๆ กับการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรม